วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล 9 ธันวาคม ประธานองคมนตรีพลเอกเปรม ติณสูลานนท์บอกว่าคนไทยโดนโกงทุกวัน โดนโกงตลอดเวลา Nation X Files สัปดาห์นี้ ไปดูการโกงโครงการก่อสร้างสนามกีฬากรมพละศึกษา งบประมาณร่วม 30,000 ล้านบาท
คอร์รัปชันนี่ เขาแปลกันว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวง แต่ผมแปลของผมเอง ในฐานะของผม ผมไม่ต้องการแปลว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวง แต่ผมต้องแปลว่าการคอร์รัปชันคือการปล้นชาติ คุณผมแล้วก็คนไทยทุกคน ถูกปล้นอยู่ตลอดเวลา ทุกวัน
ผมอยากจะให้ส่วนการทุกส่วนการชี้แจงการทำงานของทุกส่วนการให้ชัดเจน ว่าอะไรมายังไงงบประมาณมายังไงแผนงานโครงการมายังไงขั้นตอนมีส่วนร่วมอยู่ตรงไหนนะถ้าหากไม่ตรวจสอบพบแล้วจะทำยังไงต่อถ้าไม่พูดตรงนี้นะมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้
โครงการสร้างสนามกีฬาระดับอำเภอ ระดับตำบล กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับงบประมาณกว่า 29,000 ล้านบาท ปปท.สตง.และ DSI ตรวจสอบการใช้งบประมาณที่ผิดปกตินี้
ว่างบประมาณนี้เป็นงบแปรยัดนะครับ ซึ่งกำลังตรวจสอบลึกลงไปว่าเป็นการดำเนินการตามความต้องการของในพื้นที่อย่างไรหรือไม่ปปท.ได้ดำเนินการตรวจสอบในปีงบประมาณ 2555 นะครับ เพราะว่ามีการขอตั้งงบประมาณไว้ที่จะดำเนินการนี่ 421 โครงการ เป็นเงินประมาณ 7,000 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งก็มีการจัดซื้อจัดจ้างกัน ในพื้นที่ต่างๆนะครับ
รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2551 ให้ประชาชนทุกกลุ่มออกกำลังกายและเล่นกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับมอบหมายจัดหาสถานที่สร้างลานกีฬาทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน และเข้าไปมีส่วนร่วมบริหารจัดการด้านกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงเริ่มโครงการสร้างสนามกีฬาระดับอำเภอและระดับตำบล แต่ยังไม่ทันไร รัฐบาลอภิสิทธิ์ประกาศยุบสภา พรรคร่วมรัฐบาลในรัฐบาลอภิสิทธิ์เดิมได้รับทาบทามให้ร่วมรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร และมาสานต่อโครงการ โดยได้รับอนุมัติงบประมาณผูกพันปี 2555 ถึง 29,928 ล้านบาท ให้กระทรวงการท่องเที่ยวที่มีพรรคชาติไทยครองเก้าอี้รัฐมนตรีเหนียวแน่น จัดทำแผนก่อสร้างและการใช้จ่ายเงินตามลำดับความสำคัญ นี่คือจุดเริ่มต้นของการทุจริต
รัฐบาลก็มองเห็นความสำคัญคือจึงขอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะฮะไปจัดทำแผนการก่อสร้างสนามกีฬาทั่วประเทศ 76 จังหวัดนะครับเพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่เล่นออกกำลังกายเป็นการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของคนในพื้นที่รวมทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อทำให้ ใช้เวลาช่วงว่างให้เกิดประโยชน์นะครับในการได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาเรื่องยาเสพติดนะฮะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในพื้นที่ชุมชน
กรมพลศึกษาสำรวจพบว่า 690 อำเภอกับ 1,114 ตำบลยังไม่มีสนามกีฬา ปี 2555 กรมพลศึกษาได้งบประมาณ 504 ล้านบาทสำหรับสร้างสนามกีฬา 21 แห่ง กรมพลศึกษาประกาศ TOR ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมเมื่อ 22 พฤษภาคม 2555 และได้เอกชนเข้ามาทำสัญญาจ้าง 1 สัญญาสร้างสนามกีฬา 12 อำเภอ 11 จังหวัด ในวงเงิน 264 ล้านบาท ปปท.ตรวจสอบกระบวนการตั้งแต่การประกาศ TOR การจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารสัญญา และการขยายอายุสัญญา การควบคุมงาน และการใช้ประโยชน์ในพื้นที่
เราจะตรวจสอบในเรื่องการดำเนินการตามสัญญา การจัดทำโครงการ ว่าโครงการมีความเป็นมาเป็นไปยังไง กระบวนการเสนอคำขอไปยังไง และมีการพิจารณาอนุมัติงบประมาณกันอย่างไร แล้วเมื่อได้งบประมาณมาแล้ว ได้มีการ ดำเนินการเพื่อจะให้งบประมาณนี้เป็นประโยชน์ที่สุดแก่พี่น้องประชาชนหรือแก่ตามโครงการนี้อย่างไร ในเบื้องต้นนี่การของงบประมาณนี่เป็นการขอรายโครงการ คือแต่ละโครงการโครงการตำบล หรืออำเภอ ขอเป็นแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ แต่เมื่อมีการมาจัดซื้อจัดจ้าง เราพบว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างนี่กลับมารวมกลุ่มกันจัดซื้อจัดจ้างคือ มีการนำพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ มาเป็นกลุ่ม เพื่อจัดซื้อจัดจ้างเป็นกลุ่ม ไอ้ตรงนี้มันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือว่า พื้นที่บางแห่ง ในการก่อสร้างนี่ มันไม่ใช่พื้นที่ติดกัน ไม่ใช่อำเภอที่ติดกัน เป็นต่างจังหวัด บางจังหวัดมันอยู่ที่แห่งหนึ่งอีกแห่งหนึ่งเป็นอยู่แห่งหนึ่ง แต่จัดมาเป็นกลุ่ม grouping มาเป็นจัดซื้อในสัญญาเดียวกัน ไอ้ตรงนี้คือข้อสังเกตว่าวิธีการดำเนินการมันเป็นยังไง ในการ ควบคุมการจ้างจะมีผู้ควบคุมก่อสร้าง นะครับ ซึ่งก็คือคนของราชการนะครับ คนของราชการจะต้องไปดูการก่อสร้างทุกแห่งไปควบคุมทุกแห่ง แต่เมื่อปรากฏว่ามันหลายแห่ง10แห่งอย่างนี้10แห่งบางมันแห่งมันไม่ตรงกัน มันต่างจังหวัดกัน พื้นที่มันไม่ติดต่อกัน แค่การเดินทางไปคุมนี่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทุกวันทุกแห่ง อันนี้ก็ประโยชน์ของทางราชการน่าจะถูกกระทบกระเทือนไหม
นี่คือสนามกีฬาที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว และเบิกเงินครบถ้วนแล้ว แต่มีปัญหาชำรุดถูกปล่อยทิ้งร้าง ปปท.ตรวจสัญญาที่กไก่ 13/2555 วงเงิน 264 ล้านบาท ในพื้นที่ 12 อำเภอ 11 จังหวัด ทุกแห่งจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษ ปปท.พบการบริหารสัญญา การขยายอายุสัญญาออกไป 400 วัน โดยไม่มีค่าปรับ การตรวจรับงานแต่ไม่ส่งมอบพื้นที่ ทุกอย่างเอื้อประโยชน์เอกชน
แต่สิ่งที่เราพบเมื่อมีการจัด grouping อย่างนี้นี่การส่งมอบพื้นที่ตามสัญญาในเมื่อมีหลายแห่ง10 กว่าแห่ง การส่งมอบพื้นที่ในสัญญา ใน10แห่งนี้บางแห่ง ส่งมอบตรงเวลาบางแห่งส่งมอบพื้นที่ไม่ตรงเวลาคนได้ประโยชน์ขยายสัญญานี่ขยายสัญญา ทุกโรงเหมือนกัน นะครับประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับทุกแห่งพื้นที่เหมือนกัน
เราติดตามคณะรองเลขาธิการปปท.และ DSI ไปตรวจสอบศูนย์กีฬาประจำอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ในสัญญาก่อสร้างเลขที่กไก่ 13/2555 ลงวันที่ 21 กันยายน 2555 หลังเปิดประมูลด้วยวิธี e-auction 2 ครั้ง แต่ไม่มีผู้สนใจจึงจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษ มีการคำนวณค่าวัสดุบางรายการสูงเกินความจำเป็น สนามกีฬาอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งาน กรมพละศึกษาอ้างสนามกีฬาสร้างตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ แต่ไม่ใช่ในพื้นที่อำเภอพรหมบุรี เพราะทั้งนายกอบต.บ้านหมออำเภอพรหมบุรี และผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกไม่เคยร้องขอ
มันไม่เกี่ยวกับเราอะ เสร็จแล้วจู่ๆก็จะมาให้เรารับ ซึ่งผมมาดูแล้วก็ มันอันตรายอ่ะไม่น่าจะนั่นแล้วผ่านมาได้ยังไงเสียดายงบประมาณเลย
งบที่ผ่านมาทางหน่วยงานไหนครับ
หน่วยงานที่ดำเนินการก็ของเป็นของน่าจะเป็นของกรมพละครับ ติดขัดตรงนี้ก็เลยไม่เข้าใจก็เลยถามท่านแม่ทัพภาคหนึ่ง ท่านก็ถามว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ผมบอกผมดูแล้วไม่ชอบมาพากลแน่สนามของเก่าดีกว่านี่ ที่ชาวบ้านออกใช้ออกกำลังกายแต่ปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับก็เลยเรียนให้ท่านแม่ทัพว่าแม่ทัพก็เลย สั่งการลงไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมา
เพราะที่สุดผมว่าที่สุดคือมันต้นตรงอะตรงพื้นที่ที่เขาทำ ถ้ามันล้าวซิกแซกไปใช่ไหมเป็นมันตามขอบ แต่ตอนนี้กรมพละแค่บอกว่าให้เราเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของที่นะสามารถใช้การได้ห้องน้ำเนี่ยมีแต่น้ำกับไฟเนี่ยไม่มี เขาบอกให้โรงเรียนหาเอาเอง เราจะเอาเงินที่ไหนไปหา ห้องอย่างไฟเนี่ยแค่สำรวจไฟก็แค่สำรวจนะ5,000 กว่าบาทโรงเรียนจะเอาตังค์ที่ไหน
มันต้องเสร็จพร้อมสรรพทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
เขาบอกไม่มีให้โรงเรียนหาเอาเอง ก็เป็นแสนนะค่าไฟเป็นแสนตั้งงบ
สนามกีฬากรมพละศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีอีกแห่ง คือที่โรงเรียนศรีศักดิ์สุวรรณวิทยา ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน ปล่อยให้รกร้าง หญ้าขึ้นสูง อัฒจันทร์ทรุดโทรม ขาดการดูแล ส่วนพื้นสนามกีฬาอเนกประสงค์ มีน้ำขังเมื่อเวลาฝนตก
จังหวัดที่ได้รับงบประมาณไปนะฮะกรมรักษากระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเราก็ต้องเข้าไปทำความเข้าใจนะครับว่าการ ดูแลรักษาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับมีองค์คาพยพมี จัดบุคลากรอย่างไรนะครับและอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสนามกีฬาให้มีความพร้อมใช้การใช้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราเปิดโอกาสให้ประชาชนคนทุกกลุ่มในพื้นที่ได้มีโอกาสมาใช้สนามได้เล่นออกกำลังกายนะครับแต่การจัดกิจกรรมนั้นเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการแข่งขันนะครับการฝึกซ้อมซึ่งทางจังหวัดนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ในแง่ที่ว่าเป็นการ ส่งเสริมเรื่องชื่อเสียงนะครับส่งเสริมตัวนักกีฬานะครับเพื่อจะให้มีโอกาสสร้างนักกีฬาเพิ่มขึ้นมานะครับในโอกาสนั้นขณะเดียวกันมันก็แทรกด้วยการที่จะไปส่งเสริมให้เกิดอาชีพนะครับเพราะว่า สนามกีฬาอำเภอนั้นเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางการแข่งขันแล้วในคราวที่มีการแข่งขันเนี่ยมันก็มีการขับเคลื่อนนะครับการให้เกิดสร้างให้เกิดรายได้ไม่ว่าในเรื่องร้านค้าที่พักหรือว่าแรงงานที่จะต้องมาใช้กับการจัดการแข่งขันตรงนี้
วิธีการโกงงบกรมพละศึกษาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการร่าง TOR การรวมสัญญาไว้ที่ส่วนกลาง การคุมงานที่หละหลวม สนามกีฬาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จจึงไม่ได้มาตรฐาน ในช่วงหน้าเราจะไปดูการฮั้วประมูลในโครงการนี้ครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ตรวจสอบพบว่าบริษัทที่เข้าร่วมเสนอราคา หัวประมูลกัน เขาทำกันอย่างไงนั้นไปติดตามครับ เราลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการก่อสร้างสนามกีฬาอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร พร้อมคณะกรมสอบสวนคดีพิเศษ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2558 สนามนี้สร้างด้วยงบประมาณ 24 ล้านบาท เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2554 จากการตรวจสอบพบว่าไม่ได้มาตรฐาน เทศบาลเมืองตะพานหินไม่ยอมตรวจรับสิ่งก่อสร้างมาอยู่ในความดูแล
สนามกีฬาใดก็แล้วแต่ที่สร้างก่อนปี 59 เราก็จะกลับไปพัฒนานะครับไปต่อยอดให้เกิดมูลค่า ไปส่งเสริมให้เกิดมาตรฐานมากขึ้น การก่อสร้างสนามกีฬานั้นเราทอดทิ้งไม่ได้นะครับ เมื่อมีสถานที่แล้วนะครับ เราต้องเอากิจกรรมไปลงให้ เพื่อให้เกิด ความยั่งยืนนะครับ เมื่อเกิดความยั่งยืนพื้นที่เห็นประโยชน์นะครับ การบริหารจัดการนั้นก็สามารถที่เกิดความเข้มแข็ง
นะครับ ตัวของสนามฟุตบอลก็มาดูเรื่องของหญ้าการปรับพื้น ตัวอาจารย์อาจจะมีตัวรอยร้าวหรือว่าตัวที่อาจจะเป็นจุดที่ต้องกังวลบ้างแต่เดี๋ยวก็คงต้องมาดูแบบแปลนกันอีกทีว่าต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงนะครับท่อระบายน้ำ อาจจะมีการสร้างที่สูงเกินกว่าระดับพื้นนะฮะอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ นะครับเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราลงพื้นที่กันวันนี้น่าจะเป็นการนำ ข้อเท็จจริงที่ได้เนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับตัวของแบบแปลน การก่อสร้างนะครับ ว่ามีการสร้างเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์ไหม
โครงสร้างของสนามกีฬานั้นมีความเสียหายก่อนเวลาอันควร จำนวนหลายๆจุด นะครับซึ่งเราได้ตรวจสอบไปแล้วบางจุดเนี่ยก็ แทบจะเรียกว่า เกือบจะ พังออกมา ซึ่งไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นเนื่องจากเพิ่งตรวจรับกันได้ไม่นาน บางกรณีนะครับท้องถิ่นที่รับสนามกีฬานี้ไปใช้ประโยชน์เนี่ยไม่กล้ารับ เนื่องจากสภาพมีความทรุดโทรมก่อนเวลาอันควร
แม้โครงการจะมีปัญหา แต่ในปี 2556 กรมพละศึกษายังได้งบประมาณเพิ่มขึ้นเป็น 1,080 ล้านบาท ปปท.ทุกเขตพื้นที่ปรูพรมตรวจสอบโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณผูกพันการก่อสร้างในปี 2556 ถึงปี 2558 พบส่วนใหญ่สนามปล่อยทิ้งร้าง พิรุธในสัญญาอีกประการคือมีบริษัทผูกขาดไม่กี่เจ้าอาทิเช่นบริษัทเคมิสจำกัด ได้งานกลุ่ม 3 งบประมาณ 119 ล้านบาท ลงนามสัญญาจ้างวันที่ 12 กรกฎาคม 2556 ในพื้นที่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ตำบลสะลงเรือจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี บริษัทเคมิตและบริษัทยูไนเต็ดสปอร์ตดีเวล็อปเมนต์จำกัด ก็ยังได้รับงานกลุ่มที่ 2 งบประมาณ 131 ล้านบาท ทำสัญญาจ้างวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 ในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย ตำบลฝายนาแซงจังหวัดเพชรบูรณ์ ตำบลวังโพรงจังหวัดพิษณุโลก บริษัทเคมิตจำกัดยังได้งานกลุ่มที่ 8 3 สัญญา งบประมาณ 288 ล้านบาท ลงนามว่าจ้างวันที่ 31 กรกฎาคม 2556 เมื่อเราตรวจสอบโดยละเอียดพบว่า บริษัทเคมิตเป็นหนึ่งในบริษัทขายเครื่องออกกำลังกายให้กรมพละศึกษาที่มีปัญหาซื้อขายในราคาแพงไปก่อนหน้านี้ ศูนย์กีฬาตำบลนาด้วงจังหวัดเลย ก่อสร้างในพื้นที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์เนื้อที่กว่า 10 ไร่ โดยเทศบาลตำบลนาด้วงเป็นผู้ขออนุญาตใช้พื้นที่ ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์หัสดม ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดเลย ตรวจสอบพบโรงยิม สนามฟุตซอลที่ผู้รับจ้างทิ้งงาน สนามร้างไปเกือบปี ศูนย์กีฬาตำบลนาด้วงจังหวัดเลย สร้างด้วยงบประมาณ 11 ล้านบาท ผู้รับเหมาคือกิจการร่วมค้าบริษัทเคมิตจำกัด และบริษัทยูไนเต็ดสปอร์ตดีเวล็อปเมนต์จำกัด สำนักงานเลขที่ 50/344 ถนนรังสิตนครนายก ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เริ่มสัญญาวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 สิ้นสุดสัญญา 25 พฤษภาคม 2557
เราไปตรวจหลายพื้นที่ หลายพื้นที่เราพบว่าผู้รับเหมาจริงตามคู่สัญญานี่ ไม่อยู่ในพื้นที่ และคนที่กำลังทำงานอยู่ขณะนี้คือผู้รับเหมาช่วง นะครับบางแห่งก็ไม่พบผู้รับเหมาเลย นะครับสอบถามก็ยังไม่ปรากฏ ก็ยังทิ้งร้างว่างเปล่าอยู่นะครับ ก็มีครับหลายหลายแห่งครับหลายแห่งเราดูทุกกลุ่มจะไม่แบ่งเลยเราดูตั้งแต่ต้นทางต้นทางคือการเสนอโครงการ การจัดทำ TOR นะครับการควบคุมงาน การตรวจรับงานแม้แต่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีพิเศษหรือด้วยวิธีอะไรนี่ หรือบางแห่งก็ e-auction บางแห่งก็วิธีพิเศษ มีความ ไม่ชอบมาพากล อะไรหรือไม่เราดูทุกจุดไม่ได้ดูว่าจุดใดจุดหนึ่งแต่ถ้าเราเห็นว่าจุดใดจุดหนึ่งมีปัญหาเช่นการตรวจรับงานมีปัญหา เราก็ดูว่าการตรวจรับงานมีการดำเนินการไงก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องการตรวจรับงานมีใครบ้างครับคณะกรรมการตรวจรับงานใช่ไหมครับการเบิกจ่ายเงิน เราก็ดูตรวจสอบว่าส่วนใครจะมีความรับผิดเพียงไหนเพียงไรก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในการกระทำว่าเขาเกี่ยวข้องไหม
ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ บริษัทเคมิตจำกัด เดิมชื่อบริษัทแคนนอนไทยจำกัด ประกอบธุรกิจบริการเคลือบพื้นเคมี บริษัทนี้มีคนสัญชาติไต้หวัน 3 คนคือ นางเหยี่ยวหุ่งจง เปลี่ยนชื่อเป็นนางอภิสรา นายหวีเสาเฉียน นายจงเหวินชิง เป็นผู้ถือหุ้น 100% ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกพบว่า พื้นที่ที่ได้รับอนุมัติก่อสร้างโครงการสนามกีฬาของกรมพลศึกษา มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองที่มีความนิยมในพื้นที่ภาคกลาง
เบื้องต้นดูอย่างนี้ครับดูว่า TOR นั้นกำหนดหรือไม่ว่า คุณสมบัติของผู้เข้า เสนอราคาผู้เข้าเป็นคู่สัญญากับรัฐนี้จะต้องเป็นบริษัทนิติบุคคลไทย ถ้ากำหนดว่าเป็นบริษัทนิติบุคคลไทยแต่ปรากฏว่าความเป็นจริง แล้วเป็นนิติบุคคลอื่นก็ถือว่าการดำเนินการนี้ไม่ชอบแล้วล่ะครับคู่สัญญาไม่สามารถที่จะเป็นได้
หลังจากนี้นะครับเราคงจะต้องลงไป ดูในรายละเอียดเรื่องเอกสารเรื่อง TOR เรื่อง แบบแปลนการประมูลว่ามีบริษัทอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง มีประเด็นอะไรที่เราต้องให้ความสนใจหรือพิจารณาเป็นพิเศษได้ประเด็นอย่างนี้ซึ่งจะต้องดูในเอกสารนะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการ ร้องขอเพื่อตรวจสอบเอกสารแล้วก็จะกำหนดประเด็นในการทำงานต่อไป
จากข้อมูลเสนอราคาและการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างทำให้เราพบพิรุธว่าบริษัททั้งหมดส่อหัวราคากัน ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่ 1 งบประมาณ 181 ล้านบาท ผู้ร่วมประกวดราคาคือบริษัทนำไกลสากลก่อสร้าง เสนอราคา 181 ล้านบาทเศษ บริษัทไทยชิงยาจำกัดเสนอราคา 179 ล้านบาท ห่างจากราคากลาง 50,000 บาท กลุ่มที่ 2 งบประมาณ 132 ล้านบาท ผู้ร่วมประกวดราคา บริษัทนำไกลสากลก่อสร้าง เสนอราคา 133 ล้านบาท บริษัทเคมิตจำกัด ร่วมกับบริษัทยูไนเต็ดสปอร์ตดีเวล็อปเมนต์จำกัด เสนอราคา 131 ล้านบาทเศษ ห่างจากราคากลาง 10,000 บาท
เรากำลังตรวจสอบการเคาะราคาอยู่ คือในการเคาะราคามันจะบอกอยู่ครับว่า ราคาที่เคาะกันนี่มันน่าสงสัยมีพฤติกรรมน่าสงสัยไหมถึงแม้มันจะยังไม่เป็นหลักพยานหลักฐาน 100% ไม่ได้แต่มันเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยทำให้เราต้องค้นต่อว่ามีการหัวราคากันหรือไม่ เพราะบางทีการเคาะราคาห่างกันเพียงนิดนึงหรือเท่าเทียมกันหรืออะไรกันนี่ มันก็เป็นหรือความถี่ในการเคาะราคา อันนี้เราก็ต้องมาดูนำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทุกอย่าง มาพิเคราะห์ มาดูกันครับ
ก่อนจะสิ้นสุดงบประมาณโครงการปี 2559 กรมพละศึกษาเดินหน้าโครงการนี้ แต่เปลี่ยนรูปแบบถ่ายโอนงบประมาณให้ท้องถิ่นจัดซื้อจัดจ้างและดูแลรักษาสนามกีฬา
ในปี 2559 นะครับจะมีสนามกีฬาเกิดขึ้นทั้งหมด 18 สนามกีฬาอำเภอ มีอำเภอเมืองที่เดียวคือที่จังหวัดปัตตานีนะครับครม.ได้อนุมัติแล้ว งบประมาณอยู่ที่ 45.7 ล้าน เราแก้ปัญหาให้กับ รัฐบาลโดยการจะมีลู่ยางสังเคราะห์โดยใช้ยางไทยลงไปทำเป็น พื้นยางเหมือนกับ synthetic แต่คงไม่ใช่เป็น มาตรฐานระดับ AFC นะครับแต่ว่าเป็นมาตรฐานระดับอำเภอโดยใช้ยางสังเคราะห์แล้วก็เอายางไปปูบน พื้นที่มันเป็นพื้นปูนลานอเนกประสงค์เนี่ยเพื่อลดการบาดเจ็บทางการกีฬาแล้วก็มีสาธารณูปโภคให้ทั้งหมดนะครับมีไฟส่องสว่างมีน้ำมีระบบไฟอะไรทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างมาออกกำลังกายเล่นกีฬาหลังจากที่เลิกงานแล้วในตอนกลางคืนก็ยังเล่นได้
วันนี้เนี่ยหลังจากที่กรมรักษาเราโอนเบิกจ่ายแทนกันมาแล้วเนี่ยนะฮะให้จังหวัดเป็นคนจัดซื้อจัดจ้าง แต่เราก็ยังไม่ได้รับทราบปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับยังไม่ทราบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราได้ทราบเนี่ยเราก็จะต้องหาทางที่จะช่วยเขานะครับเพื่อมีทางออกไปอย่างไรในทางที่ดี ให้ได้รับคำตอบและ ถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องการให้เขาสามารถเดินหน้าต่อไปได้
หน่วยงานท้องถิ่นเริ่มกังวลที่จะรับโครงการนี้ เพราะไม่ต้องการซ้ำรอยปัญหาทุจริตแบบเดิมๆ ซึ่งเวลานี้ปปท.ติดตามอย่างใกล้ชิดและเตรียมที่จะชี้มูลผู้กระทำความผิดเร็วๆนี้
เมื่อไม่มีการส่งมอบ ท่านรับไว้ท่านก็ต้องรับตามความเป็นจริงตามสภาพที่มันเป็นอยู่นะครับ ส่วนว่าสิ่งของที่รับมันจะชำรุดบกพร่องยังไงก็ต้อง บันทึกไว้รายงานแจ้งให้ผู้เจ้าของงบประมาณเช่นกรมพละศึกษาได้มาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติโดยมีสำนักงานปปท.เป็นฝ่ายเลขานุการเข้าไปตรวจสอบนี่เราไม่ได้ตรวจสอบเพื่อจะเลิกล้มโครงการแต่เราจะตรวจสอบเพราะว่าโครงการที่ดีๆอย่างนี้นี่ มันควรจะไปถึงมือประชาชนในสิ่งที่ดีด้วยไม่ใช่ว่าโครงการกลับสะดุดหลุดหยุดลงหรือโครงการต้องล้มเลิกไปเพราะการทุจริต เรื่องทุจริตเราก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องทุจริตส่วนการดำเนินการโครงการนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ขอให้ดำเนินการอย่างถูกต้องเป็นจริงประชาชนได้ประโยชน์สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการครับ
โครงการสร้างเสริมสุขภาพประชาชนด้วยกีฬาเป็นโครงการที่ดี แต่นักการเมืองนำไปบิดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X Files ได้ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้งตี 1ถึงตี 1 ครึ่งในวันอาทิตย์ รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv รับชมรายการผ่านทาง YouTube แสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X Files Digital 22